แม่ก็จะมาตกแต่ง Samsung Galaxy Z Flip 3 ของแม่ให้ดูเป็นของแม่ขึ้นไปอีก ที่แม่ชอบมากเลยนะชอบความที่แบบมันมีหน้าจอเล็กๆตรงนี้เนี่ยแล้วเธอก็สามารถแบบว่าสั่งงานจากหน้าจออันนี้ได้เลย เริ่มมีสติกเกอร์ต่างๆ ใส่ไปเลยน้องเต็มที่ ทำไมเราแปะได้แบบสวยอย่างเงี้ย วันนี้นะคะแม่ก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะคะ มาร่วมทำกิจกรรมแบบแม่นี่แหละค่ะ My Flip ID นะ พวกเธอเนี่ยก็สามารถตกแต่ง Samsung Galaxy Z Flip 3 แบบนี้นะคะ ใส่ความเป็นตัวเองไปเต็มที่เลย แล้วก็ถ่ายรูปอวดลงโซเชียล แล้วก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมใส่แฮชแท็กด้วยนะคะ My Flip ID แล้วก็ Galaxy Z Flip 3 TH นะคะลุ้นรับรางวัลใหญ่นะคะ เรามีรางวัลใหญ่ 3 รางวัลด้วยกัน แล้วก็ยังมีรางวัลประจำสัปดาห์อีกด้วย เพราะฉะนั้นเอาเลย เริ่ม